ตามต่อกับคุณยายนะคะวัยแปดสิบแปดปีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งนั่งอยู่ที่บ้านนะคะท่านผู้ชม นั่งอยู่ที่บ้านนะคะก็ มองเห็นอะไรบางอย่างนะคะท่านผู้ชมสงสัยนะคะก็เลย ถือไม้คันเท้านะคะ เดินออกมาจากบ้านนะคะ มาที่ถนน คอนกรีตนะคะรถจอดอยู่หน้าบ้านสองคันค่ะท่านผู้ชม อุตส่าห์เดินมาดูนะคะ คุณยายเห็น จริงๆ คุณยายพูดอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม สงสัยนะคะก็เลยเดินมาดูให้เห็นกับตานะคะท่านผู้ชมคะ มาฟังคุณยายพูดให้ฟังเลยนะคะท่านผู้ชมแอดมีฝากท่านผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มันไปดูทะเบียนรถให้ผมหน่อย
ไม่ยาย
สบู่โอ้
หึ
ไปแล้ว คนใจสู้อุตส่าห์เต้าโรเตะตะเตะตะสู่เต้าเตะ
บ่
อืม
ยายไปมาแล้ว
ไปนั่งดูตั้งนานแล้วอ่ะ
ไปนั่งดูนานแล้ว
ไปนั่งดูตั้งนานแล้วเห็น
นั่งนี้รถนี้ทำไมถึงเต็มตู้หายายทำไมเนาะอย่าว่าอย่างนี้นะนาง
บ่ บ่
จ้า
ยายไม่เคยเห็น
อืม
มาหลายครั้งแล้วรถนี้ไปจอดตรงนั้นแหละ
อืม
แต่ยายไม่เคยเห็น
ยายไม่เคยเห็น
จ้าทุโจลุนจ้าอย่าว่ายาย
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ความเลย
สาธุ
เนาะ
ยาย
เออโป
สาธุสาธุ
ยายพูดเรื่องจริงยกมือไหว้เลยนะ
นาก็แล้ว
ยายพูดเรื่องจริง
ยายยกมือไหว้หลายรอบแล้วว่ายาย
ยายเห็นจริงๆอะเนาะ
ยายไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
ยายไม่เคยเห็น
ยายไม่เคยเห็น
ไม่เคยไม่เคยเห็นมันนี่แหละ
ไม่เคยเห็นรถตู้คันนี้มันจะยกตูดใส่ยาย
ยกตูดใส่
รถตู้คันนี้แหละแต่ยายไม่เคยเห็นว่าจะเต็ดตูดมาให้ยาย
จะจะตุ้มหายาย
อืม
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 หันก้นเนาะ
ยายก็
อืม
ในมายายเนาะยายจะเดินไปหาดู
นี่แหละมายาย
นี่เดี๋ยวไม่ไป
อ่ะ
ยายไป
พอไปถึง ไม่เห็นจะตุ๊ดป่านนี้เลยไม่เห็นจะเต็ดตุ๊ดป่านนี้เลยอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
เดี๋ยว
หันก้นมา
ไปเดี๋ยวผมจะพายายไปไปดูแหละ
ยายจะไปอีกรอบไหม
พาไปไหน
ยายจะไปอีกรอบไป
ไปดูรถ
ไปดูผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจริงไหมรถตู้คันมันเป็นยังไงไปยายไปไปกับผม
ไม่ไปดอก
ยายเหนื่อยแล้ว
ไม่เดิน
ไม่เดิน
ยายเหนื่อยแล้วอ่ะ
ไม่ไป
ทำไม
อ่ะ
มันเต้าแต่ปอง
เหนื่อยแล้วยายเหนื่อยแล้วไปเพิ่งกลับมา
อ๋อเหนื่อยแล้ว
มันเต้าแต่โลเหนื่อยสักขอโทษ
โยครับครับยาย
จ้าจ้าสาธุอ่ะ
เลี้ยงก็ได้ละปอง
สาธุสาธุสาธุ
จ้า
อาสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ขอบคุณยายมากเลยจ้ายาย
สาธุ
เรียนเต้าแต่ยายไม่เคยเห็น
เด้อนะ
ยายเห็นเหมือนที่
รถนี้มาหลายครั้งแล้วไม่เคย จะปุ๊
อืม
มาหายายหันตะปุ๊มาหายายเลย
หัน
หันดากไปหายาย
หันดาบหายาย
โอ้รถไอ้โจ
อืม
ยายจำไว้เด้อเลขรถเด้อ
จ้ะ
จดนะยาย
สองแปด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ยายให้จดได้ด้วย
แล้วแล้วห้าเจ็ดนะยายหนู
อันนั้นอาจจะบัญชียังไม่
เออจด
เอ้ยปากกาปากกาปากกาอยู่ไหน
ใครตรงแล้วนะผม ยังเคย
เอาละขอ
หน่อย
ถูกเลข
กระดาษหน่อย
เอา
ถูกอะไรเลย
สักใบนี้
เอาปากกาให้ยายหน่อยยายจะจดให้
จดจดยายจะจด
ในบัญชีอะผม
ไม่ได้เอามานะนี่
อ่าบัญชีอ่ะ
ยายจะจดให้
นี่ยายจะจด
เออจดเจ
มีไหมคะนี่
เอ็ม
มีแต่หนักวะ
มีปากกาแต่
เอ็มก็จะมาเอามันก็บัญชี
อ้าว
ที่
อ้าวพี่
ปากกา
เอานี่นะ
พี่สมุด
เอ๊ะโอ้
อ่าอ่า
บ่มีบ่มี
เออ
กระดาษกระดาษกระดาษ
กระดาษบ่มีกระดาษ
เขียนไว้ในนั้นก็ได้เขียนไว้ใน มีกระดาษ
เดี๋ยวก่อนก็เคยทดอีก
มีกระดาษอะไรเหลือไหม
โมเจ้าดาไหน
พูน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 
ไหนกระดาษ
กระดาษลังนะอยู่ในรถนะ
บานลังก็ได้ฉีกลังก็ได้
อ๋ออะไร
นี่เขียนใส่ลัง
เออนั่นแหละ
ของหลานเราหรือเปล่า
อะไรนะ ไอ้ของลูกหลานสาว
ของหลานสาว
บ้าเอาของหลานสาว
หลานเอ็นตัวเล็กๆ
อ๋อ
ยายอายุแปดสิบแปด แปดสิบแปดปีอ๋อสมุดอะไรเนี่ย
อ๋อเขาเขาเขียนเขาเขียน
แปดแปด
อ๋อ
เรียงความให้ยาย
อายุเท่าไหร่
อืม
ให้ยายมีความสุขเด้อ
บอกว่า ยายอายุแปดสิบแปดปีแล้ว
อืม
โอ้ยทำไมใส่เยอะจังวะ
อืม
ไอ้เอาแต่ห้าสิบปีก็พอโตแล้ว
อ่ะเขียนเขียน อ่ะยายเขียนเลยเอาเลยก็ได้บอกเลยเลขยายหน่อย
อืม
เป็นอย่านายฮะเขียน
อืม
อ่ะ เขียนให้ยายหน่อย เลขอะไรนะ
เขียนโจ้ขอขอครับ
อ่าเจ็ดสองเข้า
อ่ะ
ไม่เย็นคือค่อย
มาแล้ว
เลขทะเบียนยาย
นะ
เอ้ย
อ่ะเขียนเลยนะ
สองแปดสอง
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
จับให้หน่อย
อืม
สอง แปด
อืม
เจ็ด ห้าอืม
โจ้
อ่ะเจ็ดห้าอ่ะวงเล็บเจ็ดห้าด้วยต่างหากเอา
จะได้เละเวลาก็ไม่รู้เรื่องดอกแต่ว่า
อืม อืม
ไม่
อ่ะ
อ๋อ
ค่อยเห็นเนี่ยเย็น
อ่ะ
จ้า
คือ
ส่งเลยอ่ะตัวเลขยาย
ยายไม่เคยเห็นนะเนาะยายเนาะ
อ่ะสองแปดเจ็ดห้าอ่ะสองแปดห้าอ่ะยาย
สองแปดเจ็ดห้า
ค่ะ
เข้ามาแล้ว ลูกสาว
อืมอืม
ยายไม่ค่อยได้ยินเนาะ
จ้ะเอาโอเคครับคุณยายอ่ะ
หูหนวกหนวกหู
อ่ะขอบคุณคุณยายมาก
หูหนวกเนาะ
พอใจเย็นพอบางปะเป๊ะเลยแต่ต่อเลย
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ค่ะเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมก็มาตามคุณยายนะคะที่บ้านเลยนะคะเมื่อกี้คุณยายเดินไป ทางถนนนะคะมีรถจอดอยู่สองคันนะคะท่านผู้ชม ยายนั่งอยู่ที่บ้านเมื่อกี้นะคะ อมองเห็นนะคะว่าเห็นรถตู้นะคะหันตูดมาให้นะคะท่านผู้ชม คุณยายก็เดินไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะคะมีไม้คันเท้านะคะ เดินมานะคะมานั่งตรงนี้แล้วก็ บอกแอดมินีนะคะว่า เห็นรถตู้นะคะคันสีขาวสีนี้นะคะท่านผู้ชม หัน หันก้นนะคะหันตูดมาให้คุณยายนะคะคุณยายอยากรู้อยากเห็นนะคะก็เลย เดินมาดูนะคะท่านผู้ชม เราเห็นนั่งตรงนี้นะคะตอนแรกนะคะ บอกว่ารถตู้คันนี้นะคะคันสีขาวนี้นะคะ หันตูดใส่นะคะ หันก้นใส่ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เลย สงสัยเดินมาดูนะคะ นี่ทะเบียนรถตู้นี้นะคะท่านผู้ชม อ่าทะเบียนรถตู้ของ อ่าพี่ๆทีมงานนะคะของพี่สมุทรคนสุรินทร์ทีวีนะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับที่ยาย ยายอะไรนะนามสกุลนึกดีนึกดีผมจำเป็นนามสกุลแกได้แกบอกว่า
เดินมาดูนะคะทะเบียนรถ
ยายทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์เออยายทวีศักดิ์นึกดี
รถคันสีขาว
แกบอกว่ามีคน
สองแปดเจ็ดห้านะคะทะเบียนรถนะคะ
มาโอ้มีรถคันนี้ ถอยบ่
คอยยกก้นใส่แก
ถอยยกก้นใส่นะครับ
ยก
ถอยแล้วก็ยกก้นใส่เดี๋ยวผมจะไปดู
นี่นะคะก็คุณยายก็เดินมาจริงๆนะคะนี่เห็นรอย
สองแปดเจ็ดห้านะครับ
ถอนหญ้านะคะ
ยายเล่า
ใหม่ๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ยาย อะไรนะ
นี่นะคะ
นบแล้วนบอีก ขอโทษแล้วขอโทษอีกว่ายายเห็นจริงๆยายเห็นจริงๆ
อ่ายายก็บอกว่าเห็นจริง ๆนะคะ บอกอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมบอกกับเอ็ดมินีนะคะ บอกอะไรหลายๆช่องนะคะ ว่าเห็นจริง ๆ ยายไม่เคยเห็นว่าอย่างนั้นนะคะ ท่านผู้ชม
แต่ผมก็เดินมาดู
คุณยายก็พูดเป็นภาษาเขมรนะคะ
สอง
อันนี้ทะเบียนข้างหน้านะคะ ไปดูทะเบียนข้างหลัง ตัวเลขจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าเห็นยกยกหันตูดให้นะคะ หันตูดให้นะคะ ก็เลย อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูข้างหน้าก่อนนะคะ ทะเบียนรถนะคะ ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ
ถ้าเป็นภาษาเขมร
ที่หน้าผาก
กินให้หมดก่อนค่อยไป
นี่นะคะรถรถของพี่ๆทีมงานเองนะคะ
อ้าวกินให้หมดก่อน
รถพี่สมุทรนะคะ คนสุรินทร์ทีวีนะคะ คันสีขาวนะคะหันตูดใส่เต็ดตะพวกนะคะ ท่านผู้ชม
เป็นภาษาเขมร
เมื่อกี้ให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูทะเบียนข้างหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะคะ จะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ตัวเลขทะเบียนรถนะคะ ที่คุณยายเห็นนะคะ นี่ยกตูดหันตูดใส่นะคะ ท่านชมก็ทะเบียนรถก็อันเดียวกันนะคะ ก็จะมีไว้ข้างหน้าและก็ข้างหลังนะคะยายพูดแล้วพูดอีกว่าไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ก็มาทำงานบ่อยนะคะ มาด้วยกันนะคะกับ
ทอด้วยคันนี้ไปรถผม
ทีมงานกันนะคะ
ไปกันได้ไหมครับผมจะไปหมด
พากันเฮ็ดอย่างเนาะจ้ะทำอะไรกันคะ
มามามากิน
จ้าสวัสดีจ้า
กินลูกชิ้นกินลูกชิ้นกินลูกชิ้น
โอ้กินลูกชิ้นบ่
กินลูกชิ้น
พักเหนื่อย
พักเหนื่อยก่อนพักยกก่อน
พักยกก่อนเนาะ
พักยกก่อนเมื่อกี้นี่เห็นยายเราก็พูดอะไรก็ไม่รู้รถเตะตูดใส่รถเตะตูดใส่งงๆอยู่รถอะไรเตะตูดใส่
เนาะ แล้วว่าเป็นภาษาเขมร
เป็นภาษาเขมร
จ้ะฟังออกบ่จ้ะ
บ่มืดตึบ
ว่าโอ้ฟังบ่ออก
แล้วบอกว่ายกก้นใส่
หนูน่ะชอบพอแกบอกว่าเจ็ดห้าหนูน่ะชอบเพราะว่าเห็นที่หน้าผากอาจารย์เมื่อกี้ห้าเจ็ดพอดีเลย
บ่ บ่
ก็เลยเดินมาอีกเห็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าอีกโอ้
ตัวเดียวกันกับทะเบียนรถตู้เลยเนาะของของ
ใช่ค่ะ
อืม
พี่คนสุรินทร์เลย
เห็นหน้าผากอาจารย์โกยบ่
แม่นจ้ะ
เออเห็นว่ามี
อ๋อ
เห็น
เลขเห็นเลขหน้าผากจานโกยบ่
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นไหนตัวไหน
ห้าเจ็ด
ห้าจุดเลย
ห้าเจ็ดขึ้นในผากเลยบ่
ใช่ค่ะ
อยู่หน้าผาก
ที่หน้าผากเลย
อืม
โอ้เมื่อกี้นี้ทำพิธีไม่ได้ดูเลย
โอ้ยหนูนั่งตอนแรกหนูก็ไม่เห็นหรอกแต่ตอนที่แกให้เลขเสร็จ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามแล้วก็
แกบอกว่าให้ ซองน่ะเพราะว่าซอง
กดไลค์กดแชร์ให้นะคะเอ็ดมีลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้าขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ
ที่หน้าผาก